ขอโทษครับเจ้านาย ช่วยแกล้งทำเป็นแฟนผมหน่อยเร็วๆ ไป แม่ดูสิ นี่คือแฟนผมครับ แม่อยู่โรงพยาบาลดูแลตัวเองดีๆนะ พอแม่ออกจากโรงพยาบาล ผมจะพาเธอไปเจอแม่ ได้จ้าแม่จะดูแลตัวเองดีๆ แม่ เรื่องค่ารักษาพยาบาลแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ลูกชายแม่จบจากมหาวิทยาลัยชิงเป่ยนะ เงินเดือนต่อเดือนตั้งหลายหมื่น ถึงเวลานั้นจะส่งเงินไปให้แม่พร้อมกันเลย ลูกชายแม่เก่งที่สุดแล้ว ไปที่ไหนก็เจอคนดีคอยช่วยเหลือ แม่ครับผมยังต้องทำงานอีก งั้นผมขอวางสายก่อนนะครับ วางสายแล้วนะครับ ขอโทษครับเจ้านาย ผมขอตัวไปทำงานก่อนครับ เดี๋ยวก่อน คุณเป็นรปภ.ของบริษัทเราใช่ไหม ใช่ครับเจ้านาย ขอโทษเมื่อกี้นะครับ ผมใจร้อนไปหน่อย ไม่เป็นไรคุณมานั่งข้างหน้าแล้วค่อยพูดก็ได้ครับ เมื่อกี้ผมได้ยินคุณพูดในโทรศัพท์ว่า คุณจบจากมหาวิทยาลัยชิงเป่ยเหรอ ใช่ครับเจ้านาย ในเมื่อคุณจบจากมหาวิทยาลัยดีขนาดนั้น ทำไมถึงมาทำงานเป็นรปภ.ที่บริษัทผมล่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ ตอนที่ฉันเพิ่งมาสัมภาษณ์งาน ผู้จัดการใช้บอกกับฉันว่ามาตรฐานการรับคนของบริษัทคุณต้องมีทะเบียนบ้านเมือง แต่ฉันมาจากชนบท ไม่ตรงตามเงื่อนไขของบริษัทคุณ แต่ก็อย่างว่า ผู้จัดการใช่ก็คิดว่าฉันเป็นคนมีความสามารถ ไม่ควรปล่อยให้คนมีความสามารถถูกมองข้าม ก็เลยให้ผมอยู่ทำงานเป็นรปภ.ที่นี่ บริษัทของเรา ตั้งแต่เมื่อไหร่มีมาตรฐานการรับคนแบบนี้ เลขาคุณรู้ไหม เจ้านาย ผม ช่างเถอะคุณไปทำงานก่อนนะได้ครับเจ้านาย น้องชายคุณชื่ออะไร ฉันชื่อโกฟูกุ้ย โกฟูกุ้ย ทุกคนในบริษัทของเรา ฉันจำชื่อได้หมดทุกคน จริงๆ ด้วย มีคนหนึ่งชื่อโกฟูกุ้ยเขาเก่งเรื่องเขียนแผนงานมาก คุณมาทำงานที่บริษัทนานหรือยัง เจ้านายฉันมาทำงานที่บริษัทเรากว่า6 เดือนแล้ว แต่ตลอดมาก็ยังอยู่ในช่วงทดลองงาน ยังไม่ได้เป็นพนักงานประจำ คุณทำงานที่บริษัทมาครึ่งปีแล้วนะ ยังไม่ได้เป็นพนักงานประจำเลย ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่บริษัทรปภ.ของเรามีระเบียบแบบนี้ด้วย เพราะผู้จัดการใช้บอกกับฉันว่า ฉันต้องทำแผนงานที่คุณพอใจให้ได้ ถึงจะได้บรรจุเป็นพนักงานประจำ แต่ตลอดครึ่งปีที่ผ่านมา ฉันก็ทำแผนงานมาหลายอย่างแล้ว แต่คุณก็ไม่พอใจเลย ก็เลยยังไม่ได้บรรจุสักที คุณมาทำงานที่บริษัทเกินครึ่งปีแล้ว แถมยังเขียนแผนงานไว้เยอะด้วย งั้นคุณลองดูแผนงานนี้หน่อยว่าคุ้นเคยไหม เจ้านายแผนทั้งหมดนี้ผมเป็นคนเขียนเองครับ คุณก็ปฏิเสธไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ บอกว่าไม่พอใจ นี่เป็นแผนที่คุณเขียนเหรอ แผนนี้น่าเป็นแผนที่ผู้จัดการใช้ของบริษัทเราเขียนโดยน้องชายของเขา เขาก็ชื่อโกฟูกุ้ยเหมือนกัน เจ้านายแผนนี้ผมเป็นคนเขียนจริงๆ ครับ ถึงผมจะเป็นคนบ้านนอก แต่คนบ้านนอกอย่างพวกเราก็จิตใจดีและซื่อสัตย์มากนะ เจ้านายข้อเสนอนี้ผมเป็นคนเขียนจริงๆ ผมไม่ได้โกหกคุณนะ น้องชายเธอห้ามโกหกนะ ข้อเสนอพวกนี้จริงๆแล้วเป็นน้องชายของผู้จัดการที่บริษัทเราเป็นคนเขียนแถมยังทุกแผนงานผมพอใจมากเลยครับ แผนงานนี้ผมให้รางวัล 50,000 บาท ครึ่งปีที่ผ่านมา10แผนงานผมให้รางวัลไป 800,000 บาทนะ 800,000 บาท เจ้านายเรื่องนี้มันยังไงกันแน่ครับ ผู้จัดการใช่บอกผมว่าทุกแผนงานที่ผมทำคุณไม่พอใจเลยยังบอกว่าผมเสียเวลาเขาด้วยยังหักเงินเดือนผมอีกนะเจ้านายครับคุณช่วยตรวจสอบเรื่องนี้ให้ผมหน่อยได้ไหมถ้าสอบสวนจนกระจ่างแล้วโบนัส 800,000 นี้จะคืนให้ผมได้ไหมครับแม่ผมตอนนี้ยังรอเงินก้อนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อจ่ายค่าผ่าตัดน้องชายใจเย็นใจเย็น ก่อนพอฟังคุณพูดแบบนี้แล้วผมก็พอจะเข้าใจแล้วล่ะไม่แปลกใจเลยว่าช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาเวลาผมอยากเจอกัวฟุกหุยผู้จัดการใช่ก็มักจะอ้างนู่นอ้างนี่ตลอดเรื่องนี้ผมจะต้องสืบให้กระจ่างแน่นอน ถ้าเรื่องราวเป็นอย่างที่คุณพูดจริง ฮ่าฮ่าเงินรางวัล 800,000 นี้ฉันจะคืนให้คุณครบทุกบาททุกสตางค์แต่ถ้าฉันจับได้ว่าคุณโกหก บริษัทนี้ก็ไม่มีทางให้คุณอยู่ต่อแน่นอน ดีจังเลยค่ารักษาแม่ฉันค่ารักษาของแม่ในที่สุดก็มีทางออกแล้ว ฮัลโหลผู้จัดการใช่ให้ลูกพี่ลูกน้องคุณมาที่ห้องทำงานฉันหน่อยอย่ามาพูดจาไร้สาระกับฉันมากนักวันนี้ฉันต้องเจอเขาให้ได้ โอ้ยพี่สาวเรื่องแบบนี้ปิดยังไงก็ปิดไม่มิดหรอกแล้วจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยเรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้ว เธอต้องกัดฟันอดทนให้มากกว่านี้นะ ไม่ต้องห่วงฉันเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทเจ้านายจะทำอะไรกับพวกเราไม่ได้หรอกถ้าเธอพูดแบบนี้ฉันก็สบายใจแล้วล่ะไปกันเถอะ เธอเข้าไปเคาะประตูก่อนนะ เจ้านายมีเรื่องอะไรเหรอ บอกเลขาของฉันก็ได้เหมือนกันนี้คะอากาศก็ร้อนขนาดนี้ยังให้ฉันต้องมาด้วยตัวเองอีกพวกเธอสองคนเข้ามาข้างหน้าที่นี่คือที่ที่นายอยู่เหรอ